โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม EIgato นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนทำ quest อ่าไดโนเสาร์นะครับ quest ใหม่ จะเป็น quest ของ เอ่อเอาต้น Bone Blossom นะครับ ที่เขาว่า แพงกว่า Candy Blossom นะครับ ก็วันนี้จะมาสอน โอ้ยค้าง วันนี้จะมาสอนเอาอ่าทำ quest นะครับ ง่ายๆครับ ก็ มาดูเรามาดู quest กันก่อนนะครับ quest craft lightning root อ่า แล้วก็เก็บ ห้าสิบสตรอเบอรี่ แล้วก็วางหนึ่งวางต้น mango หนึ่งเมล็ดนะครับ ก็ อันดับแรกนะ คือมันจะมี quest พวกแบบให้เก็บ ไอ้วางแครอทร้อยอัน เก็บสตรอเบอรี่ห้าสิบเก็บบลูเบอรี่ร้อยห้าสิบอันนะครับ เป็นอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มันจะมี quest สอง quest ที่สาม quest อะที่มันรู้สึกมันยากมากก็คือ เลี้ยงเจ้าหมา ให้อายุให้ถึงอายุสิบ กับเลี้ยง golden lab ก็คือน้องหมา golden ให้อายุหนึ่งถึงอายุสิบแล้วก็กระต่าย bunny อายุหนึ่งถึงอายุสิบเหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะยากมากก็คือตรงนี้เราต้องมีเก็บไว้ในกระเป๋าก็คือ quest มันจะ รีทุกๆสิบ สิบชั่วโมงมั้งสิบสิบสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมง นะ ก็ คืออย่างแรกที่เราต้องมีเลยไปตรง seed นะครับ นี่ ก็คือเราซื้อเมล็ดแครอทเนี่ยเก็บไว้ เก็บไว้ให้หมด สตรอเบอรี่เก็บไว้บลูเบอรี่เนี่ยสำคัญเก็บไว้ นะครับ ก็มี bamboo ด้วยวาง ยี่สิบห้า bamboo หรือเก็บแอปเปิล เก็บผลแอปเปิลให้ถึง ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เก็บ coconut สิบอัน เก็บ dragon fruit ห้าอัน วางวางต้น mango อันหนึ่งนะครับ quest ก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวมีอย่างอื่นเดี๋ยว ผมก็จะมาบอกนะครับ quest เนี่ยครับเราอย่างแรกเลยถ้า quest ยังไม่มานะ เราควรปลูกเก็บไว้ก่อนนะ อย่างเมื่อกี้ผมเป็นต้น mango ใช่ไหมครับ วาง mango หนึ่งอัน ก็คือเราเราเรามาวาง mango กันดีกว่า นะครับ ต้น mango แมง เนี่ย mango seed คน เอ เอฟ เค ซื้อเก็บไว้นะครับ อ่าวางเลยปุ๊บ อ่า quest ขึ้นนะครับ อ่าวางแล้ว ต่อไปอ่า เก็บสตรอเบอรี่ห้าสิบอัน ห้าสิบผลนะครับ ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสี่สามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบนะครับห้าสิบ quest เด้งแล้ว ซึ่ง quest ที่ยากที่สุด มันจะเป็น quest ที่ต้อง craft ของนะครับ craft อ่า lightning root นะครับ ซึ่ง มันต้องใช้ godly แล้วก็อะไรต่อนะ เดี๋ยวผมเดินไปแป๊บนึงนะครับ เอ่อ ไม่ใช่ ไอ้ตรงนี้นะครับ ใช้ godly แล้วก็ Advanced Sprinkler แล้ว Basic นะครับ แล้วก็ตังอีกห้าแสนนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีไหม Spring Spring อ่า มีแค่ Godly ก็คือเราเราต้อง เอ เอฟ เค ฟาร์มเก็บไว้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ฟาร์มของอะไรมันก็จะไม่มีประมาณนี้นะครับ อ่า basic ขายอันนึงแต่ Advanced ไม่ขาย จบเลย ก็ quest quest นี้น่าจะยากที่สุดละ ยังแบบสำหรับผมนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ อ่า สปริงเกอร์อะไรเก็บไว้เลยนะครับ ก็มันเป็นเป็นเรื่องยากนะ อันนี้ก็ต้องไป เอ เอฟ เค หาไอ Advanced นะครับ หรือถ้าไม่ได้ก็คือเราต้องรอ request ไปก่อนนะ แต่ว่ามันจะ request ประมาณสิบชั่วโมง ในสิบชั่วโมงเนี้ย Advanced มันต้องขายสักรอบนึง ไม่สักสิบรอบ บวกๆอ่ะ นี่นะครับ เก็บไป เก็บไป ผมเหลืออีกไม่กี่ quest นะครับ ก็จะได้ Bone Blossom แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาของต้น Bone Blossom นะครับ ก็จะเป็นต้นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นของเพื่อนผมนะครับ ก็นี่นะ ราคาก็แพงอยู่นะ ประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านเจ็ดพันล้านนะครับ นี่นี่หน้าตาของ Bone Blossom นะครับ อ่ะ นี่นะครับ Bone Blossom มา อ่า อันนี้สิบหกกิโลนะครับ มาดูราคาปกตินะครับ คือมี friend boost ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ฮะเก้าแสนท่านผู้ชม Bone Blossom ปกติไม่ติดอะไรสักอย่างนะครับ เก้าแสนสิบหกกิโล อือหือ อย่างก็แพงอยู่นะ แพง ราคาก็น่าจะเท่าๆกับ Candy Blossom นะครับ นี่นะครับ โอ้โห มันมี Candy Blossom ต้นใหญ่ด้วย ก็ ก็มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะ มันก็เทียบเท่ากับ Candy Blossom ได้ ก็คือใครที่ไม่ทันกิจเก่าอะที่มันเป็น Candy Blossom เราก็สามารถทำภารกิจเพื่อเอา Bone Blossom ก็ได้ มาแทนกันได้ ก็คือเราจะเป็นต้นไม้ rare ถ้าเกิดว่ากิจนี้ออกไปหมดนะครับ ก็คือ Bone Blossom ก็จะน่าจะเป็นของ rare เลยนะครับ ก็เจมก็ไม่น่าจะเอากลับมาแล้วนะครับ ก็ ที่ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ ขอแถมอีกนิดนึงนะครับ ผมจะมาเปิดไข่นะครับ ที่ผมฟาร์มไว้ ไข่ไดโนเสาร์ ผมมีกี่อันวะ หาก่อน <laughs> ปึ๊บ ไข่ไดโนเสาร์โหแม่งมีเจ็ดอัน อย่างเยอะ เยอะมาก นะครับ แล้ว ภารกิจอันนี้นะครับ ไดโนเสาร์ ขอทีเล็ก ไม่ก็ไดโนเสาร์คอยาวนะครับ ผมออกมาทุกตัว ยกเว้นทีเล็กกับไดโนเสาร์คอยาว แม่งเปิดมาจนจนงอมอะ ไอบีเองนี่อยากได้ควีนบีเอ้ยขอได้ไหมน้องหยอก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  มา อ่าไข่ใบแรกนะครับ ขอดีๆ ใบที่สอง ใบที่สาม raptor แล้วก็ได้แล้วครับ โอ้แม่ง โอ้แม่งทีเล็กอีกแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ เกลือ แล้วผมเปิดได้แต่ทีเล็ก มาดูกันว่าทีเล็กผมเต็มบ้าน เต็มบ้านจ้ะละแป๊บนึงนะครับ ไม่ใช่ทีเล็กดิ raptor R A P raptor มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดตัวนะครับ โคตรเยอะ ก็ ใครอยากได้นะครับ ก็เดี๋ยว ทิ้งชื่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับ raptor สิบเอ็ดตัว ผมก็น่าจะเหลือไว้ให้ผมสักประมาณ สามสี่ ตัว นะครับ ที่เหลือแจก แล้วก็น่าจะเป็นตัวอื่นๆด้วยที่ผมจะแจกก็คือ อ๋อ มันชื่อ T R I ตัวนี้จะแจกหนึ่งสองมีสามสี่ห้าหก หกผมจะแจก